အလိုပဲမြင်လာပါခြာကီထန်လွေးကနေပြီးတော့ပြန်လဲပြီးတော့จุဆွေလိုက်ပါတယ်အခုဒီဗီဒီယိုလေးမှာကြာတော့ဒီဇာလုတ်ပေါက်လေးတွေကိုနေ့စဉ်ပုံမှာအရေးပါတယ်စကလုံးလေးတွေကိုဇာလုတ်ပုံပြတ်ပြီးတော့ဒီခါတည်းသိမ်းပြပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်နော်အခုပဲတူတူကြည့်လိုက်ကြအောင်နော်ဘိုင်ရိုရီယန်ဆိုတာကအကြောင်းကိုသွားဒီနော်ဘိုင်ရိုရီယန်ကျောင်းသွားတယ်ဘလိုပုံလေးဆိုတော့ကြည့်အောင်ဒီလိုချင်းစီကိုပေါက်ပြပြပေးမယ်နော်ဘိုင်ဘိုင်ရောအောင်ရောရိုရီယန်နော်ရီယန် Pythagorean, Pythagorean, Pythagorean đó. Và bây giờ thì đó. Bài tham ngàn lâu tòa đi nó, lô đi Thì bây giờ mình bằng lấy số đó bỏ biệt bên mình nó. Bỏ ăn bài, thò ăn tham, ngò nó ngàn. Bài tham ngàn, bài tham ngàn lâu tòa đi nó. Nó thì cũng nên là giả sao đi nó. Thôi đó. ทออาเนาะทานออออออรหารมาดีมาก็จ <Yeah. S 3> ้าอกกรอเนาะจากจ้าเลยบีด้ดยอไปเนาะถ้กุศโลกรออ้องกันกันเนาะวาเนาะวานกรานวานสุดกันเลและกูเบียวเลนาะกรานวานเดี๋ยวาะทานอาหารกลางวันนี่แหละจะซาเด ทานอาหารกลางวันอลสาซาเดนอเดี๋ยมาเลยเอรุณปดีกอรกาดีบีด้วยนอเดี๋ยคู่สลูกวางีะขาดดมนนะอกลับนอกลับปานกลับปานเปียนมันนอกอรออปอกลับกอรอกอรอปอกลับปอานนอไม่ถูกปานกลับปานกลับปานเอเปลี่ยนดียามันน้คู มาซะด้วทำอาหารทำอาหารซุด้วยชิบยูติเนาะทออัมถามถามออาอาคอารหันทำอาหารทำอาหารชิบยติเนาะนัูนญาติาสตร์ดีสุรตก็จะรอดญาติสาตร์สุรตทานอาหารย็นทานอาหารยินเปล่ยไหมเนาะ รออ้เนาะทำรออาอารออาหานยอเอกน้อยเย็นทันอ,อ,อาหารเย็นทำอาหารเย็เน,ยน,ยน,ยนนี่ย่อจ่าสาดีเนาะแล้วทีค่ครูประการเสีหลานจันหลานจานเนาะเฮ้ยรออ้งองไม่ถูกหลานรออ้องไม่ถูกหลานจอดเนาะจานหลานจัน ลานจันประกาศเสดีนั้นคู่เอ๋ยังไม่ตีเนาะคออาคออาเขาหมายถูกเข้าคออาขาหมายถเข้านอเนาะนอนเข้านอนเข้านอนเอยีเนาะจําไว้เนาะโอเคป่ะวดีโอก็แล้วเนาะนวดีโอนี้มาเปลี่ยนได้สุปเนาะอากเจตมาครับ